สวัสดีครับ เราชื่อรายการ ยูโรทำโน่นทำนี่แซ่บ
อะไรนะครับ กาแฟยังไม่ใช่ค่ะขนมชนิดหนึ่ง อารมณ์ไหมคะ ได้ไหมได้ไหมกินอะไร
อะไรเหรอลูก อันนี้คือด่านอะไร
คาราเมล โอเคไม่เป็นไรก็เฉลยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นบราวนี่ค่ะ
บราวนี
เป็นข่นมบราวนี่ แล้วถ้าเกิดเป็นกลิ่นนี้ค่ะไปดมกลิ่นนี้กลิ่นหนึ่งอันนี้กลิ่นอะไร
กินอะไร ไม่รู้
ได้ไหมคะ เป็นผลไม้ ผลไม้ชนิดหนึ่งมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะเกด ได้ไหมคะกลิ่นอะไรคะ
น้ำมันพืชเหรอ
ฮะ
อืมเหมือนพืชอ่ะ
พืช
อ่ะเหมือนพืชเป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ เป็นพืช
เป็นพืช
ดอกไม้ใกล้เคียงค่ะแต่ยังไม่ใช่ดอกไม้
มิ้น
แต่อาจจะอยู่คู่กับดอกไม้เหมือนกัน เป็นในธรรมชาติเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง อยู่ตามสนามฟุตบอลหรือว่าสวนสาธารณะ อะหญ้าถูกต้องค่ะ อันนี้คือกลิ่นต้นหญ้านะคะกลิ่นหญ้ามาแล้วกลิ่นต่อมาเป็นกลิ่นนี้ค่ะ
ยา
อันนี้เรา อยู่ใกล้ๆกับหญ้า เราจะได้กลิ่นบ่อยในฤดูฝนค่ะ อ่ะกลิ่นดินโอเคถูกต้องค่ะ อันนี้คือกลิ่นไอดินนะคะมาเดี๋ยวค่ะดมอีกหนึ่งกลิ่นกลิ่นสุดท้ายก่อนไปเล่นเครื่องต่อไปนะคะกลิ่นนี้เป็นของกินอ่ะเราต้องคุ้นกลิ่นนี้แน่ถ้าใครคุ้นเราตอบได้เลย
เข้าไปเหรอ
มีใครมีคำตอบอื่นไหมคะ
อ่ะกาแฟ
กาแฟมีกาแฟมีคาราเมล คาราเมล โอเค
ฟ้าลองดมดิ เป็นอาหารอาจจะรู้
ได้ไหมคะโอเคเฉลยนะคะจริงแล้วอันนี้เป็นกลิ่นคาราเมลค่ะถูกต้องค่ะ
คาราเมล
อันนี้นะคะเป็นฐานการดมกลิ่นอันนี้ บางกลิ่นที่เราตอบไม่ถูกไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะเพราะวันนี้เราใช้แค่ sense การดมอย่างเดียวปกติต้องใช้ตาดูใช้มือจับแต่วันนี้แค่ดมอย่างเดียวต้องอาศัยคำใบ้ในการหาคำตอบนะคะ ส่วนเครื่อง ตะโกนเลยค่ะ โอเคอ่ะได้เครื่องจับถนนอยากลองอีกรอบไหมครับ โอเคมีใครอยากลองอีกไหมโอเคอ่ะ เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นเตียงแต่ว่าไม่ได้เป็นเตียงธรรมดานะคะ มันคือเตียงตะปูแบบนี้ดูนะ 1 2 3แบบนี้ลองเอามือมาจับดูได้นะคะ ของจริงหรือเปล่า อุ้ย นี่เป็นของจริงนะคะแหลมด้วย อันทีนี้ลองจับไปแล้วเราต้องลองขึ้นมานอนบนนี้ มีใครอยากลองไหมคะ โอเคพร้อมนะคะนอนนิ่งๆนะคะ 1 2 3โอเคอย่าเพิ่งขยับนะคะปึ๊บนี่เสร็จแล้ว เป็นไงคะเจ็บไหม ไม่เจ็บโอเคเลือดไม่ออกเลย
เลือดไม่ออก
นะคะคุณพี่ไม่ต้องไหมคะโอเคอ่ะถ้าเกิดไม่มีใครลองเรามาดูเครื่องถัดมาด้านนี้กันนะคะ
เจ็บไหมลูก
เจ็บไหมคะมาไม่เจ็บ
ทำไมแบบว่า
แล้วเดี๋ยวไม้พวกนี้ค่ะจะค่อยๆร่วงลงมาใช่เราต้องรับให้ทันก่อนที่มันจะร่วงถึงพื้นนะคะ การร่วงจะเป็นการร่วงแบบแรนดอมเราไม่รู้ว่าอันไหนจะร่วงก่อนนะต้องมองให้ทันแล้วก็รับให้ไวร่วงมาทีละอันโอเค เราเป็นคนแรกไหมคะ เข้ามาข้างในถ้าเกิดอันไหนร่วงหนูเตรียมรับให้ทันนะคะ เราจะไม่รู้ว่าอันไหนจะร่วงก่อนนะฟังไหมฟังไหมเอ้ยมาแล้วอันต่อไปต่อไป เดี๋ยวตัว เกือบได้แล้ว ต่อไปต่อไปต่อไป อ่ะสองอันสุดท้ายสองอันสุดท้ายต้องได้ เฮ้ยอันสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย โอเค น่ารักเก่งมากเลยโอเค
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
นิดเดียวไม่อันตรายเราสามารถเล่นได้ วิธีการเล่นนะคะ คือเราต้องจับจอยขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กำให้แน่นทั้งสองด้านเลยปุ่มตรงนี้เราสามารถกดได้ ส่วนวิธีการกดนะคะ ดูที่ไฟตรงนี้อีกตัวเลขตรงนี้ ถ้าเกิดตัวเลขตรงนี้ค่ะ มันเปลี่ยนจากตัวเลขกลายเป็นตัวอักษรตัว P ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราต้องกดปุ่มตรงนี้ให้เร็วที่สุด ใครกดทันจะไม่โดนช็อตค่ะ แต่ถ้ากดช้าจะโดนไฟช็อตนะคะมีใครอยากลองไหมคะลองไหมเพเหลืออีก3รายบุคคลนะคะ ใครกดทันรอด ใครกดไม่ทันไม่รอดนะคะ เห็นตัว P แล้วกดนะคะ โอเคอ่ะสามสี่คนนี้ไม่มีคนโดนไฟช็อตกันทุกคนกดทันหมดนะคะแบบนี้อ่ะ ต่อไปเป็นเลเวล2ค่ะมีเลเวล2ด้วยโอเคเลเวล2ตรงนี้ ไม่ต้องดูที่ตัวเลขตรงนี้นะคะ ดูที่ไฟด้านหน้าตรงนี้ ถ้าเกิดไฟสีแดงตรงนี้หยุดที่หน้าใครคนนั้นต้องกดปุ่มให้เร็วที่สุดค่ะ กดแค่หนึ่งคนที่ไฟหยุดนะคะ ใครกดผิดจะโดนช็อตนะคะเป็นแบบนี้อ่ะเราดูไฟนิ่งที่ใครคนนั้นกดนะคะ คนที่ไฟโดนไฟอยู่ข้างหน้าแล้วกดไม่ทันก็โดนช็อตเหมือนกันนะคะ ต้องกดให้ทัน เราดูว่ามันหยุดนิ่งที่ใครนะคะ โอเคอ่ะมีคนกดทันแบบนี้ไม่โดนช็อตค่ะนี่ เราสักครู่นะคะ แป๊บนึงนะทำตัวนะ 3 2 1มาแล้วปุ่มไหนปุ่มสีแดงตีปุ่มสีแดงตีแรงๆเลยค่ะไม่เป็นไรตีเลยตีไปเลย โอเค หมดเวลาค่ะ แล้วก็เวลาวิ่งพยายามก้าวขาไปด้านหน้านะคะเหยียบฝั่งนี้บนข้างบนทำให้เราวิ่งง่ายขึ้นแล้วก็วิ่ง วิ่งวิ่งตรงนี้วิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่าไฟด้านบนนะวิ่ง โอเคนี่แบบนี้ได้เป็นผ้าแห้งอย่างนี้นะคะ โอเคพร้อมนะคะ3 2 1วิ่งเลย แล้วขาไปข้างหน้าโอเคแล้วก็วิ่งเลยวิ่ง ไปไหมไปนะไปนะนี่นี่เยี่ยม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 วิ่ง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 โอ้ วิ่งวิ่ง โอเค โอ้เก่งมากได้ไป 26.3 คะแนนนะคะผ้าแห้งเลย การเล่นคือหยิบผ้าขึ้นมาแล้วก็ทำผ้าเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วก็เปิดฝาเอาใส่เข้าไปในช่องฝั่งสีขาวแล้วก็ปิดฝาแบบนี้นี่ผ้ามันจะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็รอรับผ้าเลยผ้าจะออกฝั่งตรงข้ามเนี่ยผ้าพี่เริ่มมาแล้วผ้าพี่อยู่ไหนนี่มาแล้วเราก็รับผ้าให้หน่อยได้ไหมคะใครรับผ้าให้หน่อย มาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวจับผ้าเร็วจับผ้า จับผ้าจับผ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วจับผ้าจับผ้าปึ๊บโอเค
ไหนทางไหนอะ ป๊อปไปไหนเนี่ย พี่โต้ทางนี้
งั้นเราลองใส่แว่นตาข้างหน้าดูค่ะมีแว่นตาอันเสร็จแล้วแชร์ให้คนอื่นด้วยนะคะ ใส่แว่นแล้วก็มองเข้าไปในจอแล้วเห็นอะไรสักอย่างอยู่ในจอ เฮ้ย เห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรเห็นตัวเองอยู่ข้างในไหมมีตัวเองข้างในด้วย ถ้าใครใส่แว่นอยู่ลองเอียงคอนิดนึงเอียงคอนิดนึงเราจะเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนด้วย เห็นเป็นพวกสี negative นะคะ โอเค เครื่องนี้เรียกว่าหน้าจอสายลับนะคะ แว่นตาที่เราใส่อยู่เป็นแว่นตาที่ทำมาจากฟิล์มโพลาไรซ์ค่ะ ปกติฟิล์มโพลาไรซ์มันจะทำหน้าที่กรองแสงนะคะ แปะที่หน้าจอ แต่ว่าอันเนี้ยเราย้ายฟิล์มตรงนี้มาใส่ไว้ในแว่นแทนนะคะ เราใส่ก็จะเห็นภาพหน้าจอปกติ ลองใส่ได้นะคะ จะเป็นแบบตาของอีกคนหนึ่งจมูกของอีกคนหนึ่งนะคะ ลองเล่นได้ อันนี้1,000ค่ะ 1,000เท่า
แว่นกับหัว
ช่วยพี่หมุนเร็วมา
ไหนอย่าเพิ่งใส่หนูอย่าเพิ่งใส่
เด็กๆเห็นไหม
เห็นไหม
เวลาโลกหมุนมันจะมีสีขาวๆบางอย่างหมุนไปพร้อมกับโลก สมมติว่ามันคือลมนะเก่งมาก ปกติลมหมุนไปพร้อมกับโลกด้วยความเร็วสูงมากเลยนะแต่เราอะไม่ค่อยรู้สึกถึงมันเพราะว่าเราเองก็หมุนตามไปกับมันด้วย เดี๋ยวพี่นับสามแล้วเรามาหยุดพร้อมกันนะ1 2 3หยุด
หนูเอาออกมาก่อนเด็กๆเอาออก
สังเกตไหมถ้าโลกหยุดหมุนกระทันหัน ลมมันยังคงหมุนอยู่ด้วยความเร็วสูงมากเลยนะ แต่ครั้งนี้เราจะรู้สึกถึงมันเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้หมุนตามไปกับมันแล้วน้องคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกหยุดหมุนและลมยังหมุนแรงอยู่
โอเคของบินใส่ต่อมาค่ะ
ถูกต้องมันจะเกิดพายุขนาดใหญ่ที่แรงมากเลยนะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงตึกตัวเราด้วยถูกพัดปลิวกระเด็นไปเกิดขึ้นทั่วโลกเลย แต่เด็กๆไม่ต้องกังวลไปนะครับ โลกเราไม่เคยหยุดหมุนมาก่อนนะมันยังคงหมุนอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นพายุที่พี่พูดถึงตะเกีย ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันจะน่ากลัวมากแน่เลย ทีนี้พี่พูดถึงพายุแล้วมีใครอยากเห็นพายุบ้าง มีใครอยากเห็นพายุไหม ไปถ่ายเอาเลยเดี๋ยวพี่เปิดพายุให้คือเครื่องสร้างพายุจำลองนะครับเดี๋ยวหนูๆจะได้เห็นรูปทรงของพายุนะที่เหมือนกับพายุจริงแต่อันนี้พายุปลอมนะไม่ต้องกลัวเข้าไปถ่ายรูปได้แต่เด็กๆรอ1 นาทีก่อนนะในการสร้างตัวนะ
โอเคแล้วถ้าใครเวียน
พี่ขอเติมน้ำก่อน
หลับตาแล้วกับมีการเช็คมา
หนูๆห้ามเอามือจุ่มน้ำนะไม่ได้นะมันจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะระวังโดนช็อตนะครับเด็กๆเล่นรอบๆนี้นะ สามารถเป่าได้แต่อย่าเอามือจุ่มน้ำเด็ดขาดนะครับ เด็กๆกำเมฆได้ไหม
สนุกเลย
กำไม่ได้ใช่ไหม นั่นคือเหตุผลที่เครื่องบินบินผ่านมันไปได้นั่นเอง
ได้ไหม
เก่งมาก
有空气
นะ
เหมือนไดร์เป่าผมเลยนะ ไหวไหมลูก ป๊าป๊าไหวไหม
เหมือนม้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอียงเลยใช่ปะ
เหมือนม้าหมุนอ่ะ
เออ เดี๋ยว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  โอเค
เป็นไงมึนไหม
มึนมึน
ระหว่างรอหนูมาเล่นกับตะเกียงพลาสมาได้ทุกอันเลยนะ มันจะตามนิ้วเราอย่างนี้
เดี๋ยวดูป๊าป๊า
มาเล่นกับตะเกียงได้ทุกอันเลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูหน้าป๊าป๊าก่อนแป๊บนึง เป็นไง
ออกมายังไม่หายเลย
เป็นไง
เล่นกับตะเกียงได้ทุกอันเลยนะ
ลูกชอบ เราทานเขาได้
อืม
อ่านดูแล้วลองสังเกตซิว่าอันไหนปั๊มยากสุดอันที่ปั๊มยากนะคืออันที่มีสารข้างในเหนือสุดนะ
ด้านนี้ครับ
ปั๊มสัก3-4 ครั้งก็สลับ
พ่อแม่ พ่อกับแม่
เดี๋ยวเราเชิญด้านนี้นะคะ
ไหนเด็กๆมีใครทายได้ไหมไหนเหนือสุด
ร้องยังลูก
ใช่เหรอสังเกตจากฟองดูซิถ้าฟองขึ้นไปข้างบนช้าอันนั้นคือหนึ่ง น้อยเหมือนการเกิดฟ้าแลบนะ เสียงดังนิดนึงนะครับ อันนี้มันจะแสดงให้ดูถึงการเดินทางของไฟฟ้านะครับมันจะเดินทางตามตัวนำเสมอนะในชีวิตจริงฟ้าแลบเกิดจากเมฆพายุสองก้อนนะสถิตกันทำให้เกิดไฟฟ้านะแล้วมันจะเดินทางระหว่างเมฆสองก้อนจากบนลงล่างแทนนะครับ ต่อไปเรามาดูความร้อนในร่างกายกันดีกว่า อันนี้คือการมองเห็นของงูด้วยนะครับเวลางูล่าเหยื่อเขาจะไม่เห็นเป็นภาพนะเขาจะตรวจจับเหยื่อจากทางความร้อนแทน
หน้าร้อนทุกคนเลย
หน้าเป็นส่วนที่ทำงานหนักที่สุดนะครับเราคิดอยู่ตลอดเวลา ทุกคนเอาตัวติดกำแพงขาวๆนะครับโอเคที่นับถึง3นะทุกคนหลับตานะ1 2 3ไปมองเงาตัวเองได้ครับกำแพงขาวๆนี้คือกำแพงที่ดูดซึมแสงนะครับการลองดูเสื้อของเราที่เป็นสีขาวสีหรือว่าหลายสีมันก็เรืองแสงเวลาแสง UV ตกกระทบนะครับ ต่างๆเด็กๆลองดูซิปลานกสัตว์เลื้อยคลานเห็นไหมว่าโครงสร้างของเขาอ่ะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะรวมถึงอวัยวะภายในด้วย แล้วก็ใช้เอ็กซเรย์นี่แหละในการศึกษานะ โครงสร้างสัตว์ต่างๆ รวมถึงสัตว์บางตัวที่ดูอ้วนเกินผิดปกตินะ เราก็จะรู้ได้ว่าเขาท้องหรือเปล่า โดยการเอ็กซเรย์เราก็จะเห็นโครงกระดูกลูกของเขาอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือประโยชน์ของเอ็กซเรย์นะที่จริงมีมากกว่านี้แหละแต่หลักๆก็ประมาณนี้นะ จะมีกระแสไฟฟ้านะกระจายแล้วเดี๋ยวให้เล่นเด็กๆเล่นทีละคนนะ วิธีเล่นหนูต้องกดเบาๆ ห้ามกดค้างห้ามกดแรงนะครับ เห็นไหมพลังงานถูกส่งต่อจากขดลวดไปสู่หลอดไฟข้างหลังเล่นทีละคนนะ
หากคุณชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเรานะครับ และช่วยติดตามเราในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ